พี่ไอซ์
ครับ
มาร่วมงานกับช่องสามมากับเรื่องนี้
ครั้งแรก
ความแปลกใหม่เป็นยังไงกับพี่แอนแล้วก็พี่เอ
โลกหมุน
ความแปลกมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันแปลกใหม่มันมีความแบบผมรู้สึกว่าการแสดงหลักๆเลยแบบเรื่องการแสดงในความเป็นละครอ่ะมันจะมีความแตกต่างนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีฮะเรามีพี่แอลแล้วก็มีพี่เอด้วยแล้วก็มีคุณเจมส์จิฮะ
เออ
ที่เขาจะชอบพูดกับผมแบบหยอกหยอกล้อเล่นๆนะว่าแบบผมอยู่วงการนี้มา11ปี
รอ
แต่ว่าอย่าไปเกลียดเขานะเขาจะแบบเขาจะแบบ
ไม่ไม่มีใคร
<laughs> เขาจะชอบพูดเล่นๆกับผมเขาจะชอบขิงกับผมแบบ
เออ
ผมอยู่วงการนี้มา11ปี
แล้วเขาพูดทำ
เนี่ย
แล้วเขาพูดทำไม
เลนเลนอันนี้เอ้ยพี่ครับอันนี้เลนอะไรอ๋อเลน35เลน35มันจะประมาณเท่านี้ แล้วถ้าเกิดมีนี่มันจะเอาเราจะใช้เลน105 เราจะมีแบบแสงตรงนี้เราจะมีsoft
เออ
palette ตรงนั้นมันจะแบบนู้นแบบนี้จังหวะมันต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะตอนเขาพูดเสร็จไอคิดไหมว่าเขาพูดทำไม
เขาจะ
เออในใจเราคิดอะไร
เออผมก็แบบเออแปลว่าอะไรวะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามันก็จะมีประมาณแบบประมาณ
เออ
10%ในการพูดทั้งหมดของเขานั้นนะที่มันช่วยได้ แต่ว่าอีก
อืม
90%มันก็คือขิงล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือไปเรื่อยไปเรื่อย
ใช่ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
โอ้มีแต่เจอสิ่งแปลกใหม่นางเอกเราก็แปลกเหมือนกัน
ๆใช่เราก็แปลกมากเหมือนกันจริง
เออ
มันก็เป็นความแบบงงๆอะฮะเป็นเรียกว่าอะไรอะ คือตอนแรกอะผมรู้สึกว่าพอมาเจอกับคุณเจมส์จิก็มีความเกร็งๆเล็กๆนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเป็นผู้ชายอะมันก็แบบเออเดี๋ยวมันก็ต่อกันติดเออเดี๋ยวมันก็ต่อกันติดมันแบบมันแมนแมนคุยกันอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแต่เราก็แบบคุณโบเมลดาเอาไงดีวะ
ละลายพฤติกรรมง่ายอ่ะ
เออ
เอาไงให้มันต่อกันติดดีวะซึ่งแบบเป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาเป็นแบบเหมือนคุณเจมส์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
แต่เราเคยติดตามผลงานโบมากับการสัมภาษณ์ของเขา
เอ้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอะเป็นในระดับหนึ่ง
อ่ะระดับไหน
เป็นอะไร
ระดับไหนช่วยแปลเป็นหน่อยพี่เขียนไม่ได้
นะ ก็มันก็เป็นแบบเป็นลูกกระเทยท่านหนึ่งอะเออนึกออกปะมันก็เป็นในระดับหนึ่งแต่ว่าพอมาเจอตัวจริงกลายเป็นว่าแบบโหมันหนักกว่านั้นพี่
อ๋อ ก็คือการันตีไปเลย โอ้โห
ก็คือเป็นกระเทยเลย
เออมันคือผมรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างมันออกทีวีไม่ได้อะเอาจริงๆมันแบบประมาณมากกว่าครึ่งหนึ่งอะ
อ๋อเหรอ
อ่า
ที่ความเป็นเขาอะมันออกทีวีไม่ได้แล้วผม มันคลายไปเลยมันกลายเป็นว่าอ้าว
เออ
เราใช้แบบ mentality เดียวกันกับคุณเจมส์จิได้เลย
เออ
สุดท้ายเราก็มองเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
ไม่น่าใช่จะลูกไม่น่าจะเป็นลูกกระเทยแล้วจะเป็นกระเทย
เออใช่เป็นเลยเป็นเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นก็เลย เออ แสดงว่าเราปกติสุดในกองแล้ว
เออก็อยู่ไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าอ๋อจริงๆไม่ต้องเป็นคนดีมากก็ได้นี่หว่า อะไรอย่างงี้
วัฒนธรรมเหรอ
ใช่ใช่อ๋อมันอ๋อจริงๆเราไม่ต้องเป็นคนดีกันมากขนาดนั้น
วัฒนธรรม ก็คือโดนสังคม
เออ
ใช่
ในกองหล่อหลอมไปเลย
ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคเราเป็นคนประเภทเดียวกัน
อ่า
โอเคเราสบายแล้วเราก็เลยแบบ
เออ
relax แล้วเราก็อยู่
อ่าแล้วคุณแอนคุณแอนคุณแอน
ด้วยกันได้ พี่แอนจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ากับเรื่องเนี้ยไม่ได้เจอกันเยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าหลักหลักๆจะเป็นพี่เอที่มาอยู่ตลอดพี่แอนจะเป็นสายแบบมาแบบตอนมาตอนใกล้ๆจะเลิกกองแล้วเอาขนมมาฝากเอาแบบเป็น
เออ
feel แบบดูแล take care เป็นแบบผมอะหลังๆผมจะเรียกเขาว่าหม่ามีเป็นแบบเป็นคุณแม่ของกองมาคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบแต่ว่ามีคนขู่ผมเยอะนะว่าแบบ
เขาดุไหมเออ
พี่แอนโหดมากมีแบบ
ใครครู
เยอะหลายคนเลยแต่ว่าแบบสุดท้ายผมไม่ค่อยเจออ่ะอาจจะมีช็อตหนึ่งที่แบบวันนั้นเราจำได้เลยว่าเบรกเราเลิกประมาณแบบ3-4 โมงอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นผมเลิกแล้วผมก็เอ้ยถอดชุดเปลี่ยนเอ้ยวันนี้ chill อ่ะเลิกเร็วก็เลยนั่งเล่นอยู่กับคุณเจมส์แป๊บหนึ่งพี่แอนมาตอนเย็นแล้วก็แบบอ้าวไอเสร็จแล้วเหรอ เอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่ไปหาซีนมาถ่ายให้เพิ่ม
เอา
แล้วผมก็เลยแบบอ่ะครับเอ้ยไปเปลี่ยนชุดเลยไปเปลี่ยนชุดเลยผมก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายเพิ่ม
เอา ก็
จริง
จริงๆ
ถ่ายจริง
เหรอ
จริงๆ
เออเลิศ
แล้วก็ถ่ายเพิ่มเลยใช่
ตอนแรกคิดว่าเขาแกล้ง ตอนแรก
ตอนไม่ได้คิดว่าเขาแกล้งเพราะว่าเขามาด้วยแบบดูไม่ได้พูดเล่นอ่ะดูไม่ได้พูดเล่นอ่ะเออดูแบบเดินมาแบบอ้าวไอ้เสร็จแล้วเหรอไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่หาซีนให้ถ่ายเพิ่ม
ความจริง เออ เออเลย
แล้ว ก็ถ่ายเพิ่มจริงๆใช่เขาเป็นแบบผู้จัดแบบผู้จัดผู้จัดอ่ะ
จะได้คุ้มค่ากับเวลา มีเจอเข้าห้องดำหรือคนอื่นนะคะ
เออ
ผมยังไม่เคยเจอนะแต่ว่าเหมือนได้ข่าวว่าคุณโบเคยเจอแต่ว่าผมยังไม่เคยเจอเลยใช่
เออ แล้วทำไมเราต้อง
ก็เลย
สมญานามเขามาก่อนไหมว่าเขามีเรียกอะไร
ได้ยินเอ้ย พี่แอลก็ได้ยิน
เออ
ซึ่งผมมาจำได้เลยว่าผมไปเจอผมขออนุญาต mention แล้วกันนะผมขอโทษนะพี่มาริโอผมไปเจอเขาที่งานไหนไม่รู้อะแล้วสมมติเขาก็แบบเนี่ยจะรู้ว่าจะเล่นกับพี่แอลใช่ไหม ระวังนะโหพี่แอลเขาแบบโหดมากเขาจี้มากอะไรเงี้ย
โดนไซโคกันรอบด้านเลย
เออ ใช่แล้วผมแบบไม่เห็นจริงเลยพี่แอลไม่ได้ดุขนาดนั้น
อ๋อ
หรือว่าเราอาจจะเล่นได้อยู่นะก็ไม่รู้
โอ้โชว์เก่งไปเลยก็โชว์เก่งไปเลยอย่างนี้ เออ เออ
<laughs> ไม่ก็ไม่รู้ไม่รู้คือผมยังไม่ได้เจอไงผมไม่ได้เจอจุดนั้นเออ
อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เราเป็นหัวหน้า
หัวหน้า
ด้อม
หัวหน้าด้อม
เล็บ ด้อมเล็บ
เล็บ
ปอร์เช่กับ
อ๋อ
เราไป react เข้ามาเรายังไงบ้าง
หัวหน้าด้อมนะเราอ่ะ
ใช่ก็เขาก็น่ารักอ่ะเขาก็มีความแบบไม่รู้ดิเขาแบบก็ดูแบบเขินๆกันนะแต่แบบก็ดูแบบเอ๊ะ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 แต่ว่าผมอะก็ยังไม่ได้ไปเจอคุณปอร์เช่สักทีเลยจนตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้
เออ
ก็ยังมีแต่การแบบคุยผ่านโทรศัพท์คุยแบบเออผ่าน FaceTime อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เจอจริงๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันยังไงมันยังไง
ไม่งั้นพี่ถามว่าตอนที่เราดูอ่ะแล้วที่เรา react มาเรารู้สึกยังไง ว่านี่คือปอร์เช่ที่เรารู้จักไหมหรือว่ายังไง
ไม่เหมือนเลย
ไม่ใช่น้องเราเลยเหรอ
ใช่ไม่เขาอะเป็น
เออเป็น
เป็นพี่ผมแต่ว่า
เออ
ไม่เหมือนอะไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าแบบพอเวลาอยู่กับพวกผมมันจะเก่งกว่านี้อันนี้ดูแบบ
อ่าอ่า
ดูยอมยอมดูไม่ค่อยเก่งเออดูแบบพูดไม่ค่อยเป็นดูแบบเอ๊ะอะอะพูดติดขัดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปอร์เช่ไม่มีไม่เคยมี
ดูอ่อนด้อยเหรอ อ่าอ่า อ่า อ่า
ไม่เคยอยู่แบบผมจำได้เลยมันมีอะไรไอคำถามนึงที่เขาแบบเออเออพี่ว่าก็คงไม่งอนอะไรอะไรแบบผมแบบคุณปอร์เช่คุณไม่ใช่ผมคุณไม่เคยพูดติดอ่างคุณอย่ามา
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
คุณเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีอยู่
เออ
อืมแสดงว่าเราก็คิดเหมือนที่ทุกคนคิดใช่ไหม
ก็นิดนึง
แล้วเป็นไงล่ะจากการไปแบบไปพายคู่เขานู่นนี่นั่น
เออคิดว่าเรือลำนี้มันไปได้ต่อไหม
เออ
ผมว่ามันก็ยังมีต่อผมเห็นล่าสุดอะไรอ่ะเหมือนพวกพิกซี่เขาไลฟ์กันอ่ะคุณพิมมายังพูดอยู่เลยคุณพิมมายังแซวมาเบลต่อหน้าเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าเขาก็รู้อะไรมาข้างในวงหรือเปล่าไม่รู้
อ่าอ่าอ่า เออ เอาแต่ว่าในทั้งหมดทั้งมวลเขาฝากความหวังไว้ที่เรา
หรอ
ว่าไอต้องไปตามหาความจริงมาให้ได้ว่าจริงๆแล้ว
ใช่ มันยังไง
เรือลำนี้มันเป็นยังไง
เออ
ก็ไม่รู้คือไม่คือผมอ่ะผมมันก็ไม่ได้อยากไปกดดันเขาขนาดนั้นก็ไม่ได้อยาก
โอ้ยเรา react ขนาดนั้น
ไม่คือแบบคือหมายถึงว่าเรา react ได้แต่เราก็ไม่อยากแบบไปเจอตัวจริงแล้วแบบ come on bro
เออ
ลุยเลยแบบมันเป็นบางทีมันเป็นเรื่องของคนสองคนเราก็ไม่อยากไปแบบเค้นให้มันแบบอะไรเขาบางทีเขาอาจจะอยากปล่อยให้มันตามไปเป็นแบบเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็อยากจะแบบ
อ่า อ่า
เขาอาจจะมี way จีบของเขาหรือว่าเขาอาจจะมี way อะไรของเขาที่มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ forceful ขนาดนั้นไงเราก็เลยไม่อยากไปบังคับมากเออเผื่อว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ไม่รู้
เออ
แต่ยืนยันว่าคุณปอร์เช่ที่เรารู้จักไม่ใช่คนอย่างนี้
ไม่เหมือนไม่เหมือนแล้วกันกับในรายการนั้นใช่ป่ะ
เออ
เออการแบบ shot feel ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ปกติเขาเป็นคนแบบตรงไปตรงมาเว้ย
อ่าใช่เขาเป็นคนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อันนี้ผมมีความรู้สึกว่าแบบ แอบแบบ shot feel ให้มันแบบให้มันเลี่ยงอ่ะนึกออกป่ะเออ
อืมพอหลังจาก react เสร็จเรามีการโทรไปหาคุณปอร์เช่ไหมว่าเฮ้ยไม่มา
ไม่มีอ๋อไอ้ตั้งแต่ react เสร็จปุ๊บเลยอะผมอะทักไปหาเขาว่าแบบ you เห็น react I หรือยัง I ขอโทษนะ
ก็
ขอโทษทำไม
ขอโทษก่อน
<laughs> แบบขอโทษไปก่อนผมไม่รู้ผมกลัวเขาโกรธผมก็เลยขอโทษไปก่อนเลยแบบเออ
อ๋อ
I'm sorry นะ bro เออโฮเอออะไรนะแล้วก็แบบขำๆขำๆไปเลยแล้วเขาบอกว่าแบบไม่เป็นไรเข้าใจแล้วก็ฮ่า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 
อืมเอาว่าไม่ใช่ไอคนเดียวขนาดต้าเหนิงยังบอกเลยว่า
มันมี
หรอ
ไม่ใช่คนที่รู้จักไม่ปอร์เช่ไม่ใช่เหมือนที่รู้จัก
ไม่เหมือนจริงๆนะแต่ผมแบบผมรู้สึกเลยว่าเขา ไม่รู้ดิเขาดูแบบ เขาดูแพ้อะ
มุมนี้เราไม่เคยเห็น
ซึ่งปกติเขาไม่ค่อยยอมแพ้ใครไง
อ่ะ
เออแต่อันเนี้ยเขาดูแบบเขาดูยอมเขาดูแพ้อะซึ่งผมรู้สึกว่ามัน
อืม อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปอร์เช่ที่ผมรู้จัก
อ่า อ่ะแต่ถ้าด้อมเล็บเขาฝากความหวังไว้ที่เราเราโอเคไหม
เอ้ยก็ผมก็จะทำแบบนี้แหละผมจะไม่แบบ ไม่เรียกว่าอะไรอะข้ามเส้นแล้วกันเออแบบก็จะแบบเราก็จะคอยเชียร์อยู่ห่างๆแบบ
อืมอืม
but come on bro
อันเนี้ยไปเชียร์คนอื่นเขาเนี่ยของเรายังไงเนี่ย
<laughs> ทำไมครับ
เรายังไงเนี่ย
ตอนนี้ก็ ยังโสดอยู่อะทำไงอะ
เอ้ย เนี่ย ไม่ขาย
ไม่มีอาการแบบปอร์เช่บ้างเหรอคะแบบว่าแพ้ภัยอะไรอย่างนี้
เออ
หรือว่าเราจะลองไปขึ้นรถเพราะว่าใครขึ้นรถคันนี้เขา
ใช่เขาจะมีชิปเลย
เออเขา
โอ้ยแต่ผมก็ขึ้นกับพิมมาไปก่อนหน้าเขาอีกไง
อ่า
เออ
เออแต่ตอนนั้นมันก็เป็นแบบเป็นเรียกว่าอะไรอะเพลงไงเพลงที่เราทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
อ่า
เออ
แบบ yeah แต่ตอนนี้ก็ ว่างๆครับ
เอ้ย อยู่ยัง
เนี่ยแล้วก็มาอยู่กับกลุ่มคนพวกเนี้ยกลุ่ม
ให้เกียรตินักแสดงด้วยใช้กลุ่มคนพวกนี้
คนพวกนี้
คนที่เขาแบบเออแบบเลิกกองแล้วก็แบบ hello baby
โอ้ย โอ้ยแล้วเก็บทุกมุกเก็บ
เออเขาแบบ hello baby เดี๋ยวแบบเดี๋ยวมารับอะไรอย่างเงี้ย
ทุกเม็ดเลยนะ โอ้โห เบบีนี่ใครเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไป มี มันจะมีอยู่สองคนคือ hello baby กับอะไรนะพ่อ
โอ้
แม่
ตายแล้ว
ซึ่งแบบสงสารกันบ้างบางที
คือไอก็ต้องอยู่กับพี่เกดนะดิ
<laughs> ใช่ <laughs> ซึ่งอ๋อเดี๋ยวผมยังจำได้เลยตอนที่ข่าวผมโสดออกแรกๆอ่ะ
เออเออ
พี่แอนโทรมาเลยบอกว่าเป็นยังไงบ้างลูกนัดกินข้าวกันหน่อยเดี๋ยวขอแบบขอรักษาหัวใจเออ
โอ้ โอ้
แล้วผมมาลงรูปด้วยผมลงรูปที่วันนั้นไปกินข้าวกับพี่แอนเป็นปิ้งย่างอ่ะแล้วก็แบบแล้วตอนวันนั้นมีพี่เจมส์ด้วยมีแบบพี่เกดด้วยแล้วก็แบบไปนั่งคุยกันบลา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 พี่เกดก็ชวนนู่นชวนนี่ชวนนู่นชวนนี่ทุกคนก็แบบไอ้อย่าไปทำอะไรที่พี่เกดเขาชวนผมก็แบบโอเค
ไอ
ทำไมอ่ะเขาเป็นพี่ใหญ่เขา
โอเคได้
มันยังไง
เป็นพี่ใหญ่ของช่อง
ฮะ ฮะ
ทำไมเราไม่ไว้ใจเขาว่า
ไม่ผมไว้ใจแต่ว่าคนอื่นๆที่ได้ฟังเรื่องเนี้ยก็จะเป็น feel แบบไอ้หยุด
เออ
อย่าไปทำผม
อ่ะแต่พอเขาเตือนมาแล้วเรา
เชื่อฟังไหม
หรือว่ามุทะลุว่าเออตามพี่เกณฑ์เหมือนเดิมหรือว่าหยุดคิด
ใช่ไหม
ไม่ก็ไม่ได้หยุดคิดหรืออะไรแต่ว่าก็แค่รู้สึกดีแบบรู้สึกดีที่พอแบบทุกๆคนรู้ปุ๊บทุกคนก็มารวมตัวกันเพื่ออยากจะรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้
ก็คือกลายเป็นแบบเหมือนแบบ
อยากรู้เรื่อง
อยากรู้
เหมือนเหมือน
ชาวบ้านสี่เหรอ
ชาวบ้าน
เหมือนแบบเหมือนผมให้นั่งให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งอะแต่ว่าแค่อยู่ที่ร้านปิ้งย่างเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็น
เออเออเออ เออ
feel นั้นแต่ว่าก็รู้สึกดีใจฮะที่แบบทุกคนแบบมีความแบบแคร์แคร์แคร์ว่าเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เอ็นดู โอ้ยน้องสอง
are you okay อะไรอย่างเงี้ย feel นั้น
โสดแล้วเหงาไหมคะตอนนี้
มันก็มีบ้างนะ มันก็มีอยู่ฮะ แต่ว่าแบบตอนนี้มันก็เลยเหมือนแบบกลับมาแบบกลับมาอยู่กับตัวเองได้จริงๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมาเป็นคนที่ตั้งแต่มีแฟนมาก็แบบไม่ได้โสดนานขนาดเนี้ยมันมาเลยอ่ะ เออจนรู้สึกว่าช่วงชีวิตเนี้ยเป็นช่วงชีวิตที่แบบโสดนานที่สุดในชีวิตแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันแบบมันได้กลับมามองตัวเองดีนะอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบได้แบบกลับมาทำงานมาโฟกัสงานมาโฟกัสจริงๆก็ดีครับ
โอเค อุ้ยหนุ่มโสด เรียบร้อยค่ะ
ครับ
มงคล